เอาล่ะขึ้นเครื่องแล้วไปเลยโดนัทของฉัน เย้
เอ๊ะเจ้าเหมียวหายไปไหนนะ โอ้ตายแล้ว
หัวร้อนเว้ยพังประตูแม่งเหี้ยเจ้า ถ้าเราเอาไม้อุดรูรั่วนี่ออกมันจะเป็นยังไงนะ <laughs> เป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยวเพื่อนนายทำอะไรน่ะ
ฮึบโยนทิ้งแม่ง
เดี๋ยวเพื่อนนายทำอะไรน่ะอ๋อได้มึงกลัวตีกูใช่ไหมได้กูไม่ผายแล้ว
โยนไม่ผายทิ้งแม่ง
เฮ้ยกูขอโทษชิบหายแล้วใจเย็นนะเพื่อน
ไอ้หนูหลบไปเดี๋ยวพี่จะขี่ให้น้องดูเองว่าการขี่แบบร้อนแรงเนี่ยมันเป็นยังไงเอาไปเลยเฟรมไคเซอร์
โอ้ยชิบหายแล้วเพื่อน เหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างในเลย ไปทำอะไรตรงนั้นนะลูก
ป๊าป๊าครับผมติด
เล็งหัวแล้วยิง เชี่ย เฮ้ยชืบลอดดักทีนึงเฮ้ย
ดูอะไรบาสเบิร์ดดูผมดีกว่าแล้วเถอะ
ทุกคนดูนี่นะอ่ะโยนรับอะโจ เฮ้อเตะใส่หน้าเลย